สวัสดีครับ Welcome to Armani's Happy Channel แล้ววันนี้เราก็อยู่ข้างคลองอ้อมนนท์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศ โอ้
ใหญ่มากเลย
ใช่ คลอง ใหญ่มาก เมื่อกี้มีเจ็ตสกีผ่านด้วย
จ้ะ
น้ำขึ้น หรือน้ำลง นั่นกระทงหรือเปล่าเออไม่ใช่ ไหน
ไปดูตรงนั้นดีกว่าไหมอยากดูเรือ
เดินไปดูสิ โอ้เมื่อกี้เห็นเจ็ตสกีด้วย
ใช่
วิ่งไปเลยหายาก วิ่งไปเลย
ขออภัยนะครับที่วิ่ง เพราะว่าเรากำลังจะไปดู คลองอ้อมนนท์ เต้นกัน มากวางมาเต้นด้วยกันเร็ว เต้น
กระโดดลงสะพานนี้ดีกว่า
ไม่ได้
ทับไปเลย โอ้มันลึกมาก คนมาเดินที่
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงเรือเมื่อกี้
เจ็ตสกีเหรอ
เป็นเรือใหญ่
เรือใหญ่ ไปไหนแล้วอ่ะ
มันไปแล้วน้องเห็น
เรือด่วน
คือปืนมองไม่ทัน
ไปทางนู้น
ไปถึง
ไม่ถ่ายไม่ทันด้วย
เรือด่วนพิเศษ
ต้นอะไรเหรอ
ต้นหญ้า
อ๋อ <laughs> นี่นะครับ วันนี้เรามาเที่ยวคลองอ้อมนนท์นะครับ นี่เลย ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe นะครับขอบคุณครับ นี่เราให้ดูเจ็ตสกีก่อนไปนะครับ
มาเขาขับเร็วไม่ได้